วันนี้พาไปดูการแข่งขันวิ่งบุรีรัมย์ มาราธอน สองพันยี่สิบสอง นะครับ Presented by เครื่องดื่มตราช้างเป็นปีที่ หก แล้ว ก็เป็นการแข่งขันในรูปแบบ Night Run ครับ บนมาตรฐานระดับเหรียญเงินของโลกนะครับ Silver Label ซึ่งจัดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ออกสตาร์ทกันที่สนามช้าง International Circuit แล้วก็เข้าเส้นชัยที่สนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็บรรยากาศถือว่าคึกคักเป็นอย่างมากนะครับ วิ่งกันตอนกลางคืนนะฮะ ไม่ร้อน ก็มีนักกีฬาชื่อดังมาแข่งขันกันมากมายนะครับ นักกีฬาไทยตัวทีมชาติก็มานะครับ ส่วนนักกีฬาชื่อดังระดับโลกก็มาเหมือนกันนะครับ โดยการแข่งขันแบ่งเป็น สี่ ระยะนะครับ มาราธอนนะครับ ระยะทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ฮาล์ฟมาราธอน มินิมาราธอน แล้วก็ฟันรันนะครับ ก็ฝนเนี่ยตกลงมาด้วยนะครับ ตั้งแต่ช่วงการปล่อยตัวระยะมาราธอนนะครับ ซึ่งมาราธอนเนี่ยปล่อยตัวตั้งแต่ช่วงเย็นเลยนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ปล่อยตัวตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็เข้าเส้นชัยภายในช่วงตีสองนะครับ ก็ถ้าใครเคยไปนะครับ บรรยากาศเนี่ยจะบอกว่ามันมันคึกคักนะครับ วิ่งกลางคืนด้วย มีดนตรีครับ มีหางเครื่องนี่ฮะ อย่างที่เห็นนะครับ มาเต้นส่งกำลังใจให้กับคนวิ่งครับ ระหว่างทางสองข้างทางนะครับ แล้วก็มีแสงสีเสียงครบนะครับ ก็การจัดครั้งนี้เนี่ยเป็นไปด้วยความป้องกันนะครับ ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็นักกีฬาต้องมีการรับวัคซีนครบโดสนะครับ มีการตรวจ เอ ที เค แล้วก็นอกเหนือจากนักกีฬาแล้วเนี่ย เจ้าที่นะครับ แล้วก็คนที่ออกมาจำหน่ายสินค้าออกบูธเนี่ย ก็ต้องตรวจหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห บรรยากาศเป็นไง เวลาวิ่งผ่านตรงนี้นะครับ ก็คึกคักเป็นอย่างมากนะครับ เนี่ยครับ สองข้างทาง คือวิ่งไปไม่เหงานะฮะ แล้วก็ไม่ร้อนด้วย ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบวิ่งแบบนี้สักเท่าไหร่นะฮะ ก็รู้สึกร้อนครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็จะไปขอลองวิ่งที่นี่สักครั้งครับ เอาแบบฟันรันก็ได้นะฮะ ระยะทางสั้นๆพอนะครับ เพราะว่าวิ่งไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยวดูภาพบรรยากาศกันไปก่อนนะครับ ผมจะรายงานผลให้ทราบนะครับว่าในการแข่งขันระยะไฮไลท์คือมาราธอนเนี่ยใครได้แชมป์นะครับ นี่ฮะสองข้างทางนะครับ บางคนก็เหนื่อยก็หยุดวิ่งบ้างก็มีนะครับ โดยมาราธอนนะครับ ฝ่ายชายคนเข้าเส้นชัยคนแรกก็คือสเกซิริยานอฟนะครับ จากรัสเซีย สองชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ วินาทีนะครับ ส่วนอันดับสองในประเภทมาราธอนฝ่ายชายนะครับ เป็นสัญชัยนามเขต ตัวทีมชาตินะครับ เหรียญเงินซีเกม คว้าแชมป์คนไทยเป็นสมัยที่สามนะครับ ได้อันดับสองในประเภทมาราธอนด้วย ส่วนอันดับสามเป็นบุญถึงศรีสังครับไปดูฝ่ายหญิงกันบ้างครับ คนนี้นะครับ มาราธอนครับ ได้แชมป์นะครับ ก็คืออเล็กซานดรา โมโรโซวาจากรัสเซีย เวลา สองชั่วโมง ห้าสิบสอง นาที สิบสองจุดแปดแปด วินาที อันดับสองเป็นลินดา อินทชิตครับ ตัวทีมชาติครับ แล้วก็ได้แชมป์คนไทยนะครับ อันดับสามเป็นอภัสราประสาทหินพิมายนะครับ ส่วนระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร ฝ่ายชายเป็น บิ๊กนะครับณัฐวุฒิอินนุ่ม คนแฝดผู้พี่นะครับ ตัวทีมชาติเหมือนกันทำเวลาได้ หนึ่ง ชั่วโมง แปด นาทีนะครับ สามสิบห้าจุดสองห้า วินาทีคว้าแชมป์สองสมัย แต่ก็เป็นแชมป์คนไทยมาโดยตลอดนะครับ ส่วนระยะฮาล์ฟมาราธอนฝ่ายหญิงครับ อันดับหนึ่งเป็นออนอนงวงศรนะครับทำเวลาไป หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบหก นาที ศูนย์หกจุดสามสาม วินาทีครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไป และหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ